จากคลิปคราวที่แล้วนะฮะที่ใช้ระหว่างกุ้งกับมันหมูหมักนะครับ ก็ได้มีข้อสังเกตนะครับ ระหว่างบีบหัวกุ้งกับไม่บีบหัวกุ้ง ปลานิลชอบกินแบบไหน ไปดูผลการทดสอบกันนะครับนะแบบนี้ผมไม่บีบนะครับ อันนี้ก็คือเกี่ยวกุ้งสดๆไปเลยนะครับ โดยผมจะใช้รำขนมปังเป็นเหยื่อล่อเพื่อให้ปลาเข้าเร็วนะครับเนี่ยตัวแรกมานะครับ กินมันหมูนะครับ ไม่กินกุ้งนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่มีกลิ่นนะครับ อันนี้ตัวที่2ก็กินมันหมูนะครับนะไอตัวที่เกี่ยวกุ้งมันหลุดไปแล้ว ตัวที่3ก็กินมันหมูนะครับ ตัวที่4ก็กินมันหมูนะครับนะคือปลานิลเนี่ยปกติแล้วมันต้องชอบกินกุ้งนะครับ อันนี้ทดลองบีบหัวกุ้งนะครับ นี่ครับพอบีบหัวกุ้งปลากินครับปลากินกุ้งนะครับ และตัวที่กินกุ้งนะครับ ส่วนมากจะไซส์ใหญ่ๆไซส์โบโบอาจจะเป็นเพราะว่าปลาไม่ระแวงนั่นเองนะครับนานะก็ลองเอาไปทดลองดูนะครับนานะครับ จากการที่ผมได้ทดสอบนะครับ การบี้หัวกุ้งกับเด็ดหางเพื่อให้มัน ที่หัวกุ้งมันออกมาเนี่ยทำให้ปลานิลชอบนะฮะปลานิลกินดีนะครับ เทียบกับการที่ไม่บี้นะไม่บีบหัวกุ้งนะครับ ปลาจะไม่ค่อยกินนะครับ เลือกที่จะกินมันหมูมากกว่านะครับผม นะที่ชอบตกปลานิลก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ส่วน ท่านใดมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการตกปลาได้นะครับ